การพักฟื้นถ้าพักฟื้นจริงๆเนี่ยจะนอนโรงพยาบาลแค่คืนเดียวเพราะว่าอาการปวดมากๆจะแค่คืนแรกหลังจากนั้นเนี่ยอาการปวดอาจจะมีบ้างแต่ว่าจะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆจนแผลก็จะหายภายในสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ครับตอนระหว่างช่วงแผลจะหายเนี่ยก็จะมีอาการเจ็บขณะที่มีการขับถ่ายอาการเจ็บในช่วง สามถึงสี่ วันแรกเนี่ยก็จะเจ็บมากหน่อยก็จำเป็นต้องใช้ยาแก้ปวดแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอาการเจ็บก็อาจจะอยู่ในระยะที่สามารถทนได้จนแผลหายจะมีมูกเลือดออกจากทวารนะครับแนะนำเรื่องของการล้างแผลโดยการใช้น้ำล้างธรรมดาแล้วก็ใช้ผ้าซับให้แห้งตัวมูกเนี่ยสามารถออกได้เรื่อยๆจนกว่าแผลจะหายนะครับแต่ก็แผลก็จะอยู่แค่สักประมาณสองสัปดาห์ก็ดีขึ้นแล้วการใช้ชีวิตประจำวันนะครับข้อหนึ่งการขับถ่ายก็แน่ๆอยู่แล้วฮะว่ามีแผลมันก็จะมีการขับถ่ายที่อาจจะมีเจ็บบ้างเราก็จะให้ยาแก้ปวดอะไรต่างๆในช่วงแรกแล้วก็พอแผลหายอาการเจ็บก็จะดีขึ้นการนั่งการเดินขึ้นอยู่กับการเจ็บส่วนใหญ่แล้วตรงบริเวณทวารเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้รองรับน้ำหนักขณะที่นั่งการนั่งจะไม่ค่อยมีปัญหาการเดินช่วงแรกมันอาจจะมีการเสียดสีได้นะครับช่วงแรกอาจจะมีการเจ็บบ้างครับแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นจนสามารถเดินได้เป็นปกติหลังผ่าตัดที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับข้อที่หนึ่งมีการผ่าตัดเพราะฉะนั้นมีแผลที่อาจจะมีเลือดออกได้ถ้าเลือดออกเยอะให้กลับมาพบแพทย์ก่อนได้ข้อที่สองตัวแผลเนี่ยอาจจะมีการติดเชื้อได้ก็แนะนำให้สังเกตอาการแผลเป็นหนองมีอาการเจ็บมากขึ้นมีแผลบวมนะครับ